ผมอยากจะขอคุยเกี่ยวเรื่องของตัวไบโอดีเซลหน่อยนะครับ
ได้ครับ
เพื่อเป็นแนวทางในเรื่องของการลดราคาน้ำมัน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการผสมไบโอดีเซลลงไปใน น้ำมันดีเซลปัจจุบัน
ครับผม
ครับผม ก็อยากจะคุยอย่างนี้ครับว่าในตัวไบโอดีเซลปัจจุบันเนี่ยเรามีการผสมอยู่ประมาณสัก 7%
ถูกต้อง
ซึ่งไบโอดีเซลส่วนใหญ่เนี่ยเราเองเราผลิตแทบจะมาจากปาล์มน้ำมันเป็นหลัก
อือฮึอือฮึ
นะครับ ซึ่งในปาล์มน้ำมันเนี่ยเรา บีบ ผลทลายปาล์มออกมาเราก็จะได้น้ำมัน crude palm oil ก็คือ CPO
ใช่ CPO น้ำมันปาล์มดิบ
นะ น้ำมันปาล์มดิบถูกต้องครับอาจารย์
แล้วเอามากลั่นก็กลายเป็นน้ำมันปาล์มสุก
ซึ่งในตัวน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยเราเข้า มันสามารถเอามา process ในการเอาไปทำเป็นน้ำมันพืชนะครับ
อืม
กับเอามาทำไบโอดีเซล
ถูกต้อง
นะครับ
อืม
คราวนี้ในส่วนของตัวไบโอดีเซลปัจจุบัน
อืม
หลังจากที่เราเอา CPO เข้ามาทำการกลั่น นะครับ
อืม
แล้วขายออกไปเป็น วัตถุดิบในการเอาไปผลิตไบโอดีเซลเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ย มันมีภาษีมันมี VAT ตามมานะครับ แล้วเมื่อเราเอาไปผลิตไบโอดีเซลต่อเนื่องเนี่ยนะครับในไบโอดีเซลเนี่ย ที่ผลิตออกมาเป็น B100 เนี่ยนะครับมันก็จะมีภาษีมี VAT ตามมาอีกซึ่งปัจจุบันเนี่ยไอตัวไบโอดีเซลเนี่ยมันถูกกำหนดด้วยราคาออกจากกรมธุรกิจพลังงาน นะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยนะครับไบโอดีเซลอยู่ที่ประมาณลิตรหนึ่งประมาณ47 บาท
อือฮึ
นะครับเมื่อรวมภาษี VAT เข้าไปด้วย ในตัวไบโอดีเซลเนี่ย มันก็จะมี เพิ่มขึ้นไปก็ตกประมาณสำเร็จรูปแล้วก็ประมาณ50 กว่าบาท
อืม
นะครับเมื่อรวมภาษี VAT ครับ VAT อีก 7%
แวต 7%
บนราคาไบโอดีเซลด้วยครับ
7% 7% 7% ของ40 บาท2 บาท
47
2.80 บาท
2 บาท 80
ใช่ครับก็เกือบ50นะครับ
มัน เฮ้ย42 บาท 80กับ50 บาทมันต่างกันเยอะนะ
ไม่ครับณวันนี้ราคาไบโอดีเซลที่ประกาศ week นี้นะครับ47 บาท
อัน
ต่อลิตร
นี้ผมไม่ทราบอันนี้ผมไม่ทราบว่าตอนวีคนี้40
อันนี้เป็นราคา
ไม่คือ
47 บาทต่อลิตร
ไม่ ประเด็นเอาอย่างนี้ดีกว่า ไอ้ส่วนนั้นนะผมเข้าใจเอาเป็นว่า <coughs> ถ้าคุณเป้าหมาย ต้องการให้น้ำมันดีเซล ราคาลดลง
ครับ
ก็ไม่ต้องมีการผสมไบโอดีเซลกับดีเซล เพราะไบโอดีเซลมันแพงกว่าดีเซลที่มาจากโรงกลั่น
ถูกต้องครับอันนั้นเป็น
อันนี้คือแต่ว่ามันจะแพงกว่าการลิตรละเท่าไหร่นี่ผมไม่ทราบเพราะผมขี้เกียจคำนวณว่าถ้าเอาส่วนผสม 10% ของราคา44
ครับ
บาทหรือ50 บาทต่อลิตรกับไอ้20 บาทที่เป็นราคาหน้าโรงกลั่น90% แล้วราคาที่มันจะเพิ่มต่อลิตรเป็นเท่าไหร่เนี่ยผมขี้เกียจคำนวณแต่ถ้าเกิดว่า
ครับเข้าใจ
จะทำให้ราคาน้ำมันดีเซล ลดลงจากปัจจุบันเพราะราคาน้ำมันดีเซลผสมไบโอดีเซลที่แพงกว่าเนี่ยก็ยกเลิกการผสมไปนั่นนะอันที่หนึ่ง ถ้าทำอย่างนั้นก็จบไอ้แวตวนอะไรที่คุณพูดมาไม่มาเลยเป็นศูนย์ไปเลยไม่เกี่ยว แต่มันจะมีผลอะไรต่อเนื่องมันจะมีผลอะไรต่อเนื่องกับราคาน้ำมันปาล์มดิบผลทลายปาล์มได้อีกเรื่องนะต้องแยกกันนะ
อันนั้นก็เป็นแนวทางอาจารย์ ครับแต่มันมีผลต่อเนื่องอยู่แล้วถ้ามันมีการยกเลิกในส่วนของการผลิต
เอากันนี่ไงถ้ายกเลิกมีผลต่อเนื่องเพราะถ้าวันหนึ่งเราใช้60ล้านลิตร น้ำมันดีเซล 60ล้านลิตรเราใช้
ครับผม
7% เท่ากับวันหนึ่งเราต้องหาน้ำมันไบโอดีเซลมา4ล้านลิตร
คือผมอยากเรียนอาจารย์อย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วนะวันนี้ในส่วนของผู้ผลิตไบโอดีเซลจริงๆเรามี capacity อยู่ประมาณ7ล้านลิตรต่อวันโดยประมาณ
คุณจะมีเท่าไหร่ก็ไม่คุณจะมีเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณนำไปโยงไปสู่น้ำมันราคาถูกเนี่ยคุณต้องยกเลิกการผสมน้ำมันไบโอดีเซลกับดีเซลหมุนเร็วขณะนี้
อันนี้เป็นกำลังการผลิต
ตอนนี้ถามว่าทางภาคโรงกลั่นน้ำมันปาล์ม
อันนั้น
ทางภาคผู้ผลิตไบโอดีเซลทางภาคชาวสวน ที่ทำน้ำมันทำผลปาล์มทำสวนปาล์มเนี่ย เอาไหม
เขาเดือดร้อนแน่นอนครับถ้าเป็นอย่างนั้น
อ้าวถ้ามาก็นี่เดือดร้อนก็ไปเดือดร้อนก็ทางฝั่งนู้นก็ไปประท้วงใหม่แยกกันคนละทางกัน
ครับมันเดือดร้อนแน่นอนแต่ผมกำลังจะมองวิธีที่จะคอมโพมไมซ์ให้มันอยู่ด้วยกันได้อาจารย์ ว่า
ไม่ผมจะบอกให้อย่างนี้
หนึ่ง
คุณลองไปคิดคำนวณสุดท้ายที่ว่าราคาน้ำมันดีเซล ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าราคาหน้าโรงกลั่น แบบผสมคือ
ตัว B0 ครับ
B0 เนี่ยกับแบบผสม
ครับ
B10 เนี่ยนะเอาง่ายๆแบบนี้
ครับ
ราคาต่อลิตรเนี่ยมันต่างกันลิตรละกี่บาท
อืม
คุณต้องเริ่มต้นจากตรงนี้
ครับ
มันกี่บาทแล้วครับคุณอยู่ในวงการนะคุณว่ามันกี่บาทแล้วครับคำนวณมาแล้วมันกี่บาทครับ
คือณวันนี้นะครับถ้าในส่วนของเนื้อไบโอดีเซลจริงๆที่ผสมเข้าไปในสัดส่วน 7% เนี่ยนะครับ
ทำให้
จริงๆแล้วมันก็จะทำมีส่วนในราคาน้ำมัน1ลิตรเนี่ยนะครับ ก็ตกประมาณ 2.80 บาทโดยประมาณนะครับอาจารย์
เพิ่มขึ้นจากสมมุติว่าราคาน้ำมันดีเซล
จากราคาหน้าโรงกลั่นใช่ครับสมมุติ B0
จากราคาน้ำมันดีเซลสมมุติว่า
สมมุติว่า B0 วันนี้อยู่21 บาท นะครับราคาหน้าโรงเนี่ยซื้อวันนี้เป็น
ถ้าเป็นถ้า
B0 20 บาท
เป็น B
ราคาที่ไม่ผสม
ถ้าเป็น B7 เนี่ยต้องประมาณ23 บาทโอเคไหม
ก็ประมาณ23 บาทกว่า
อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ตัดออกไปเลยถ้าถามผมนะตัดทิ้งไปเลย2
ครับ
บาทนี้ไม่เอามาเติม
ครับ 2 บาท
ไม่ต้องคอมไมคอมเพอร์ไมอะไรแล้วก็มันอย่างนี้แล้วตอนนี้ไม่เหมาะ
80โดยประมาณ ครับ
ที่เหลือภาคนี้คุณไปดิ้น
เพราะว่า
ภาคนี้คุณไปดิ้นรนเอาโรงกลั่นน้ำมันโรงปาล์มสวนปาล์มคุณไปดิ้นรนเอาหาทางเอาเอง
ส่วนที่เหลือเนี่ย หนึ่งผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นมาแน่ๆเลยเนี่ยก็คือว่าโรงไบโอดีเซลที่ไม่ได้มีการผลิตน้ำมันพืชตรงนั้นเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบ อันที่สองส่วนของโรงไบโอดีเซลที่มันมีการ mix ระหว่างการผลิตไบโอดีเซลด้วยแล้วก็การผลิตน้ำมันพืชด้วย
อืม
โอเคเขาเองเขาก็จะไป
ก็ต้องเปลี่ยน
ทำการผลิตน้ำมันพืช
ต้องการเปลี่ยนเป็นน้ำมันพืชมากขึ้น
ก็คือ balance
balance เอา อันนี้เป็นเรื่องภาคอันนี้เป็นเรื่องภาคไบโอดีเซล
เอาใช่ ถูกต้องครับ
เออเอาละผมเห็นภาพแล้วอ่ะคราวนี้ยังไงต่ออ่ะจบตรงนี้อ่ะ เอาแล้วไง
ก็คือในส่วนของที่ผมมองก็คือณวันนี้ถ้าเราลดสัดส่วนนะครับผมก็มองว่ามันก็จะมีโรงไบโอดีเซลประมาณ 3-40% นี่แหละที่ได้รับผลกระทบแน่ๆเพราะว่าเขาไม่มี
อ่ะ ก็ถูกต้อง ก็ถูกต้อง
การผลิตในส่วนของภาคที่เป็น พืชนะครับก็มีแค่พลังงานอย่างเดียว
เขาไม่ได้ทำน้ำมันพืชแล้วเขาคือเขากลั่นน้ำมันปาล์มดิบมาถึงขั้นที่เป็นไบโอดีเซล
นะครับ ใช่ครับแต่เขาไม่มีน้ำมันพืชไงครับ
แต่ว่าเขาไม่มีกระบวนการแต่เขาไม่มีกระบวนการอัปเกรดต่อ
ใช่ทำมาเป็นน้ำมันพืชนะครับซึ่งณวันนี้
ไม่มีเพราะฉะนั้น เขาก็ต้องเจ๊งปิดเพราะว่าไม่มีความต้องการต้องปิดเลย
ในส่วนของ ตรงนั้นก็ต้องหยุดนะครับซึ่งผลกระทบเนี่ยผมก็เมเจอร์ออยล์ก็ได้รับผลกระทบแหละถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าณวันนี้ผู้ผลิตไบโอดีเซลรายใหญ่ในประเทศไทยก็คือ GGC
มันจะใครก็ช่างมันเถอะ
ครับ
ถ้าตัดสินใจจะเอาคืออันนี้เป็นเรื่องนโยบายเข้าใจไหม
เข้าใจครับอาจารย์
ถ้าเป็นเรื่องนี้ผมบอกแล้วว่าสำหรับน้ำมันดีเซลเนี่ยถ้าจะให้ลดราคาตอนนี้มี3วิธี วิธีที่1คือยกเลิกการผสมไบโอดีเซล
ครับ
วิธีที่2ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน
ครับ
วิธีที่3ถ้าต้องการให้ราคาน้ำมันต่ำกว่าราคาต้นทุนเท่าไหร่รัฐบาลจ่ายเงินตรงนั้น
ก็ต้อง subsidize
ก็อันนี้มีอยู่3อย่างแค่นี้คุณตั้งโจทย์มามีอยู่3อย่างแค่นี้จะทำไหม
ครับ
ถ้าทำก็ทำทำแล้วมีผลเสียมีผลกระทบตามมาก็ต้องไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
มันมีอีกอันนึงผมบอกอาจารย์นิดนึงก็คือว่าแล้ววันนี้ในส่วนของราคาประกาศของทางการที่เอาไปเป็นต้นทุนในการคำนวณราคาน้ำมันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ในราคาซื้อขายจริงเนี่ยมันต่ำกว่านั้นประมาณ 4-5 บาท ในตัวไบโอดีเซลที่รัฐประกาศ แล้ววันนี้นะครับก็ยังมีต่ำกว่านั้นประมาณ
ไม่
4-5 บาท
อันนี้ผมไม่ทราบ
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยในส่วน
งั้นก็ต้องไปเปลี่ยนราคาอ่ะไม่คือประเด็นของคุณเนี่ยคือคุณจะคงการผสมเอาไว้เข้าใจไหม
ถูกครับ
เพราะคุณเพราะ
นิดหน่อยคือผมว่ามันควรจะลดตามสัดส่วนตามความจำเป็นที่เราที่จะใช้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วในไบโอดีเซลเนี่ยมันสามารถผสมได้ตั้งแต่ 3-7%
เข้าใจคราวนี้คุณมองจากมุมของคุณผมฟังดูแล้วเนี่ยคล้ายๆว่าคุณอยู่ในธุรกิจไบโอดีเซล
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง
ใช่ครับ
defend คุณก็ต้อง defend ว่าเฮ้ยจะต้องผสมนะไม่ผสมผมเดือดร้อนนะ
เป็น
ใช่ครับ
ซึ่งคนอื่นเขาไม่ได้อยู่แบบคุณ เราพูดถึงคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนใช้น้ำมันดีเซลถ้าดีเซลมันผสมไบโอดีเซลแล้วมันแพงก็เลิกไป
ผมก็เลย อยากสะท้อนอีกฝั่งหนึ่งให้ดูไงครับอาจารย์เท่านั้นเอง
ก็ถ้าอย่างนั้นจบละถ้าซับซ้อนในผมเข้าใจ
ครับผม
โอเค
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณ
นะครับ
ครับครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ถึงต้องถามว่าอยู่ตรงไหน
อืม
อย่างพอพี่เขาพูดนะผมเข้าใจแล้วเขาอยู่ในภาคโรงงานไบโอดีเซล
ไบโอดีเซล
ถ้าเกิดว่าไม่มีการผสมไบโอดีเซลก็เลิก
เขาก็ได้รับผลกระทบ
จบ
อืม
เขาก็ต้องเลิกซื้อน้ำมันปาล์มดิบ
ครับ
เอามากลั่นเพื่อเป็นไบโอดีเซลก็ต้องเป็นเรื่องของไอ้
อืม
โรงกลั่นอย่างอื่นที่มันสามารถทำจนถึงที่เป็นน้ำมันพืช
อืม
หรือไม่ก็ต้องส่งน้ำมันปาล์มดิบไปขายในต่างประเทศซึ่งผมไม่แน่ใจว่าราคาของเราเนี่ย แข่งขันกับในตลาดโลกได้ไหม
อืม
เพราะ CPO ของมาเลเซียซึ่งเขาปลูกเป็นแพลนใหญ่ของอินโดนีเซียเนี่ย
อืม
น่าจะถูกกว่าเรา
อ๋อ
ในแง่ของคนที่จะส่งออก
ครับ
ใช่ไหม
แต่ผมไม่ค่อยผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะคุณแม่แต่ว่าประเด็นที่คุยเนี่ยส่วนใหญ่หรือว่าที่เราคุยกันก็คือจะเรื่องของการลดราคาหรือว่าตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่30บาทซึ่งมันก็อยู่อย่างเงี้ยมาประมาณสัก15ปี20ปีละ ที่ต้องการแค่ไม่เกิน30บาทคำถามง่ายๆของผมก็คือว่า ทำไมไม่มีใครที่บอกว่าเฮ้ย ก็ถ้ามันจะเกิน30บาทมันเป็นไปตามกลไก ก็ปล่อยให้มันเป็นไป เพราะว่ามันก็แน่นอนมันสะท้อนถึงต้นทุนอย่างอื่นมันไป
ไม่คือ
ผสมกับไอ้ค่า
ไม่คือถ้าคุณปล่อยราคาน้ำมันดีเซลขึ้นตามสภาพความเป็นจริงไม่อุดหนุนไม่อะไรเนี่ยนะ
บาทนะ อ่าอ่า ครับ
ถ้าเขาเพิ่มต้นทุนค่าขนส่ง
อืมมันก็จะไปผองที่
มันจะไปของที่สินค้า
อุปโภคบริโภค
ใช่เรายอมรับได้ไหมว่าสินค้าอุปโภคบริโภคต้องขึ้น
อืมอืม
ค่าขนส่งเดินทางค่าขนส่งค่าเดินทางรถนี่ต้องขึ้นอ่ะรถอะไรล่ะ
ขสมกรถตู้
รถตู้รถโต้ขสมกที่ใช้น้ำมันดีเซลต้องขึ้น
อืม
ถ้ารัฐบาลบอกห้ามขึ้น ไอ้ตรงนี้ก็แบกไง
อืม
คือถ้าเกิดขึ้นตามสภาพรถโดยสารขึ้นอะไรขึ้นก็ว่ากันไปอย่างนี้ ไม่มีปัญหา
อืม
แต่เขาไม่ให้ขึ้นไง
อืม
เขาไม่ให้ราคาสินค้าและบริการที่ได้รับผลกระทบจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเพราะราคาน้ำมันดีเซลมันเพิ่มขึ้นเขาไม่ให้ปรับราคา
อันนี้ก็คือกรมการค้าภายในที่เขาไปดูแล้วเขาก็เพิ่ม
ไม่เขาคือเขา จะขึ้นราคาเขาก็จะไปดูว่าไม่ได้ยังไม่ถูกยังไม่ให้ขึ้นยังไม่เรียกมาคุยไม่ให้ขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ถึงมันเป็นปัญหาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเฮ้ยราคาน้ำมันไม่ขึ้นคุณก็ไม่มีข้ออ้างที่จะไปขึ้น
อืม
ค่าบริการขนส่ง
ครับ
เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม
ถ้ายอมก็ต้องยอมทั้งสาย
อืม
ใช่ไหมเพราะเราใช้ระบบคุมตรงนี้ปล่อยตรงนั้น
ครับ
ทำลักลั่นน่ะ
อ่า
เนี่ยเหมือนกันนะเนี่ยก็เหมือนกัน ทำไมแก๊สโซฮอล์ไม่มีปัญหาเพราะแก๊สโซฮอล์ราคามันต่างกับน้ำมันเบนซินเนี่ยมันแทบไม่ต่างกัน
อืมอืม
แก๊สโซฮอล์ตอนนี้มันลิตรละ22 บาท
อ่า
ไอ้นี่มันลิตรละ20 บาทใช่ไหม
อ่าน้ำมัน
คุณเติมไปเท่าไหร่ก็ได้ผสมเท่าไหร่ก็ได้มันส่วนต่างมันนิดแต่นี่มันระหว่าง44
นิดเดียว
บาท กับ20 บาท
อืม
ยิ่งผสมมากยิ่งแพงมากยิ่งผสมมากยิ่งแพงมาก
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ผสมก็ พี่เขาก็ต้องเดือดร้อน
อ่า
เห็นไหม มันทุกอันมันไม่ใช่ทำอะไรอันนึงแล้วมันจบไง
มันจะแบบนะเออมันมีผลตรง
มันไม่ ผมถึงบอกไงว่ามานั่งคุยทีละอันทีละอันอ้าวอันนี้ทางภาคผลิตไบโอดีเซลเขาสะท้อนเฮ้ยเรื่องไม่ได้นะเว้ยเลิกกูซวยนะ
อ่า
ถ้าเกิดนั่นโรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำสำปะหลังที่เขาทำแก๊สโซฮอล์ถ้าไม่ให้ผสมนะ E85 ยกเลิกไป E20 ยกเลิกไปเนี่ยนะ เขาก็เดือดร้อนนะ
อืม
คราวนี้รัฐบาลนะเรามีรัฐบาลไว้ทำพระแสงอะไรก็
ก็ไปทำไปแก้ไอ้ตรงนี้นี่แหละ
ทำไอ้หลายๆอย่างที่มันขัดแย้งกันนี่ให้มันลงตัว
เออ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 ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเนี่ยนะรัฐบาลมันมีหน้าที่อย่างนี้แต่คนดำเนินรายการวิทยุนะไม่ได้มีหน้าที่
อืม
ออกหักพักสักครู่